โอเคนะครับ วันนี้เราจะมา forward port เป็นของ 3BB นะครับ HG630 V2 Home Gateway นะครับ ตัวนี้ ตอนแรกนะครับ เราก็เข้ามาที่ 192.168.1.1 นะครับ แล้วก็ใส่ username password admin user จะเป็น admin นะครับ password จะเป็นMAC address ของตัวเราเตอร์นะครับ 4 ตัวข้างหลังนะครับ ครับ ขั้นตอนแรกเราก็มาที่ ไปที่ network นะครับ network นะครับปั๊บ เราจะเจอที่เป็นตัว คำว่า ไปที่ home network นะครับ network ครับจะมีที่ LAN device นะครับ LAN device ตัวนี้นะครับ device ตัวนี้ตรงนี้เราจะเลือกเป็นตัวที่เราเป็นกล้องวงจรปิดนะครับ กล้องวงจรปิดที่เราเปิดพอร์ตไว้นะครับกล้องวงจรปิดจะเป็นของผมจะเป็น ผมเลือกเป็น static นะครับ ผม fix IP ไว้นะครับ แล้วก็จะเป็นตัว Active นะครับ มีตัวไหนบ้าง ครับปุ๊บ ของผมตัวนี้จะเป็น ของ Hitachi นะครับ เป็น TND นะตัวนี้ อันนี้ก็คือตัวนี้ครับ มันจะมีขึ้นมาว่าเรา จะเปิดยังไง แล้วก็เปิดDMZ ได้เลยครับพี่ DMZ Index DMZ นะครับ ตอนนี้ปิด firewall ก่อนนะครับ ปิด firewall disable ก่อนนะครับ นี่ครับปิด firewall ก่อนนะครับ disable ก่อนนะครับ ต่อไปเราก็มาที่ ข้างล่างนี้ครับ แล้วก็ add มันเข้าไปครับ add device อันนี้ add device นะครับ add device แล้วก็เลือกตัวที่เราเป็นตัว MAC address ตัวนี้นะครับ เลือกตัวนี้นะครับ ก็คือเลือกยังไงก็คือเลือกเองนะครับ ก็คือ แล้วก็จะมีให้เลือกข้างบนนี้นะครับ ครับนี่ครับ จะมีให้เลือกว่าเราจะเอาตัวไหนนะครับ ของเราก็ใส่เป็นตัว add MAC address ตัวนี้นะครับ เราเตอร์ครับ แล้วเราก็ทำการใส่โค้ดนี้เข้าไปนะครับ มันจะไม่ให้ใส่ของเราเตอร์ครับ แล้วก็เซฟนะครับ ก็เซฟตรงนี้นะครับ พอเซฟเสร็จนะครับ เราก็มาเซฟข้างบนอีกทีนึงก็คือตัวนี้เป็น firewall เราปิด firewall ไปเลยนะครับ ใส่โค้ดตรงนี้เข้าไปแล้วก็เซฟอีกทีนึงครับ เป็นอันการเสร็จการ forward port นะครับ แค่การเปิด DMZ ตัวนี้จะเป็นเปิด all port นะครับ เราเตอร์ของผมจะเป็นพอร์ต 8,000 นะไอจะเป็นไอ DVR ผมจะเป็นพอร์ต 8,000 นะครับลองดูนะครับ เป็นพอร์ต 8,000 นะครับ อะไรนะครับ เป็นพอร์ต 8,000 ลองดูอีกทีนะครับ ครับพับออกแล้วตอนนี้ ครับ ตอนนี้ก็สามารถดูกล้องวงจรปิดผ่านมือถือได้แล้วนะครับ ไปเซตในมือถือกันครับขอบคุณครับ